ค่ะพี่เบิร์ดค่ะงานกำกับนี้ค่ะสนุกสนานแค่ไหนยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยค่ะเรื่องนี้ค่ะ
ครับก็เรื่องนี้ มันเป็นหนังที่ ให้ความบันเทิง เป็นหลักเลยเพราะว่ามันมันเป็นเรื่องของแบบ มันมีความ โอเวอร์และ surreal อยู่อะฮะมันก็เลย เขาเรียกว่า มันทำให้คนดูอ่ะมีความบันเทิง
อ่าใช่ใช่
ได้รับความบันเทิงแบบครบรสถ้าเป็นอาหารก็เหมือนอาหารที่มีครบทุกรสชาตินะครับครับผม
ฝั่งไทยนักแสดงการันตีความสนุกเลยค่ะใช่ไหมคะ
อ่า
ครับผม
แน่นอนฮะแน่นอนฮะ
แน่นอนฮะแน่นอนฮะ
ก็ตาม cast ที่ทุกคนเห็นเลยครับ คืออาจจะไม่ค่อยคุ้นชินกับผมนิดนึงในในสาย comedy แต่ว่าถ้ามอง cast อื่นเนี่ยรับรองว่าได้เสียงหัวเราะแน่นอนครับผม
ฝั่งกำกับกับฝั่งจีนด้วยค่ะเป็นการร่วมกันทำงานเป็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้
อ่าการทำงานกับคนจีนจริงๆเป็นมืออาชีพทั้งคู่อะนะทั้งทั้งฝั่งไทยและฝั่งทางจีนเนี่ยทำกันบ้านกันมาค่อนข้างดีแต่ว่ามันจะมีความยากของเรื่องภาษาที่เวลาเล่นเขาจะเล่นกันคนละภาษาฮะมันก็ทุกคนต้อง concentrate กับ กับภาษานิดนึงว่าคนนึงพูดว่าอะไรแล้วมันจะได้ react ถูกต้องอะไรประมาณเนี้ยครับ
แต่แต่สิ่งนี้เราแก้ปัญหาในเชิง post production ไปแล้ว
ใช่ก็คือว่าคนดูจะได้ดูเป็นแบบหนังพากย์เลยก็คือพูดไทยกันเลยจะได้ไม่ต้องมางงว่ามันฟังกันรู้เรื่องได้ยังไงครับผมประมาณนั้น
ครับไอ้ไอ้ตรงนั้นจะเป็นความ surreal ที่มันเกิดขึ้นด้วย
ใช่ใช่ใช่
ครับ
พี่ตองเขียนบทความน่าสนใจของเรื่องนี้ค่ะน่าสนใจยังไงคะ
ก็คือจริงๆแล้วว่ามันเป็นเรื่องของมิตรภาพระหว่างเพื่อนผู้ชายสองคนนะคะระหว่างไทยกับจีน มันก็จะมีความเป็นหยินหยางเยอะในเรื่องนะคะ มีความแบบวัฒนธรรมไทยจีน ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมเรื่องอาหาร หรือว่าการดูแล ลูกๆของครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่ทั้งฝั่งไทยฝั่งจีนเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันอะไรค่ะอยู่ในเรื่องที่ที่ทุกคนเนี่ยรักลูกทั้งหมดแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีอาหารที่เป็นจุดเด่นของไทย แล้วก็อาหารที่เป็นจุดเด่นของจีนค่ะ
อย่างเช่นอะไรบ้างพี่ตองอย่างเช่นมีทุเรียนอยู่ด้านหน้าอย่างนี้คืออะไร
ใช่ อย่างทุเรียนเนี่ยก็คือมันก็เป็นแบบเป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องเนอะแต่จริงๆแล้วมันมีทั้งหมดอ่ะสามเมนูด้วยกัน ซึ่งถ้าต้องไปดูในเรื่องเนี่ยมันจะเป็นแบบเมนูที่แบบฝั่งจีนเนี่ย request เลย ทุกคนอาจจะบอกว่า เอ้ยทำไมแข่งอาหารประเภทนี้ แต่ว่าจริงๆอ่ะมันถ้าเกิดเราดูแล้วเราจะอ๋อเลยว่าอ๋อก็คนจีนเนี่ยชอบกินวัตถุดิบของไทยอันนี้มากๆอะไรอย่างเงี้ย อยากให้ไปดูในเรื่องค่ะ
อ่าในเรื่องน้องนนท์ต้องมาผูกกับอาหารอย่างนี้ด้วยไหม
อะไรนะฮะ
ต้องมาโยงกับอาหารที่คนจีนชอบด้วยไหม
เอ่อคือจริงๆส่วน part ของผมเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นลูกร้านเจ้าของอาหารจีนก็จริงแต่ว่าผมจะไม่ได้รับผิดชอบในฐานะเชฟครับถ้าเป็นเชฟเนี่ยจะเป็นตัวของปีเตอร์มากกว่าเป็นนักแสดงจีนครับผม ใช่ ก็เลยอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องซะทีเดียวเท่าไหร่ครับ
พี่โจบ้างค่ะ เรื่องนี้รับบท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ความฮา การันตีความฮาไหม
ครับ ฮาขนาดไหน ผมไม่สามารถชมตัวเองได้หรอกครับ อะไรเนี่ย
สองลูกไหมสองลูกสองลูก
ในนึกถึงทุเรียนเพราะว่าเราเป็นฝั่งไทยใช่ไหมฮะ แล้วก็ในเรื่องนี้จะมีเกี่ยวกับทุเรียนด้วย ใช่ แล้วก็ผมเนี่ยในชีวิตจริงเนี่ยชอบทำอาหารมาก
อ่า
แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ได้ทำครับ
พูดทำไม
วิ่งอ่ะวิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่ง
ซ้อมมวยด้วยมีแบบต้องใช้แบบฝึกวิชาชกมวยกันด้วยครับ อันนี้โอ้โหตลกรอดูเลย
เอ้า
ครับฉากฉากมวยอะครับ
เรื่องมวยน้องนนท์ยังไงบ้าง
อะไรนะ
มวยเรื่องมวย
ครับ ก็อีกแล้วครับผม ตอนแรกเหมือนจะได้เรียนมวย ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกัน แต่สรุปไม่ใช่ ก็คือเป็นคุณปีเตอร์เฮ้ย spoil แย่แล้ว
โอ้ยรู้หมดแล้ว
ขอโทษ
ฝึกฝึกความแบบใช้คำว่าฝึกฝึกประสาทสัมผัสความแบบหลบไวอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมครับผมอ่ามีมีมีฝึกครับมีฝึกมีฝึก ไปแล้วไปแล้วประเด็นหนึ่งครับผม
บ้างค่ะมาร่วมกับเรื่องนี้เป็นพ่อของลูกยังไง
ครับก็เป็นพ่อของลูก
ครับ
ก็ ก็ถือว่า สนุกดีฮะสนุกดี แต่ก็ไม่ไม่ได้มีบทแบบตลกอะไรมากมายอย่างที่เคยเห็นกันนะมันก็จะเป็นบทแบบพ่อลูก อ่าจะเป็นบทแบบซึ้งๆกันมากกว่าครับ เป็นบทที่สอนลูกมากกว่า
ในเรื่องความสัมพันธ์ของพ่อลูกในเรื่อง
ใช่ครับใช่ใช่ของความสัมพันธ์ของพ่อลูกของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันจะมีเยอะฮะข้างใน ในภาพยนตร์อะจริง ๆ แล้วเนี่ยคือรวมไว้หลายรสชาติมาก ก็คือโดยเฉพาะเรื่องอาหาร ลองย้อนไปดูนะครับ ก่อนหน้าที่จะถ่ายเรื่องนี้ทุกคน ผอมหมดเลย แต่พอหลังจากเรื่องนี้จบก็อย่างที่เห็นนะ
อ้าวอ้าว
สอนมวยค่ะเราสอนมวยสอนมวยคนจีนด้วย
จะยืนยังไงแล้วตอนนี้
จะเดินไหวไหม
คนคนเดียวเลยเหรอครับเนี่ย
ต้องคนนี้เลยครับ
ก็ เป็นอาจารย์เป็นอาจารย์สอนมวย คือวิธีการสอนเนี่ย สอนวิธีการที่ต้องไปหาไอ้นู่นหาไอ้นี่ ก่อนจะได้นั่นมามันต้องเจ็บไหมต้องอะไรไหมกว่าจะคือ ทุกอย่างไม่ได้มาง่าย ๆนะครับ ทุกอย่างไม่ได้มาง่าย คือต้องใช้ คือต้องใช้ทั้งทักษะใช้ทั้งกำลังมันสมองอะไรเงี้ยทั้งหมดเอามารวมกัน เพื่อให้มันกลั่นกรองออกมา เพื่อเป็นวัตถุดิบ ที่เราต้องการ
อันนี้แสดงให้ดูอยู่นะครับเนี่ย
ฮะ
เล่นเล่น
ครับก็ประมาณเนี้ยอยากให้ชมกันเยอะๆฝาก อะไรนะ
StartItUp
StartItUp
มันพอดีหนังห้าปีแล้วพอดี หนังห้าปีฮะก็เลยมี
แปะก๊วยไหมฮะ
ตอนไปนครมาก็สตาร์ทแล้วอะไรวะ
StartItUp
StartItUp ครับผมแล้วอะไรต่อนะ
วัยสตาร์ท
วัยสตาร์ท
non-stop
non-stop ให้เขาพูดซะก็หมดเรื่องไปแล้วครับแล้วก็เนี่ยครับคือ มันชื่นใจอ่ะ
ครับผม
ชื่นใจมากดูพอดูได้ได้เห็น ได้เห็นเอ่อ trailer ออกมาเนี่ย ชอบ
ครับครับชอบเนาะ
ชอบชอบ
ชอบมาก
ไปนานห้าปีอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะได้ฉาย
อ๋อคือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของ โควิดเราโดนโควิดด้วยเพราะมันเป็นเรื่องที่อันนี้ต้องเป็นทางคุณตองพูดเลย
เป็นเป็นการ co-production นะคะก็เลยเนื่องจากว่าเนื่องจากว่าเราอ่ะเอ่อเป็นร่วมทุนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเอ่อการที่ต้องส่งเซ็นเซอร์ชิปในจีนเนี่ยค่อนข้างเป็นเป็น process ที่ค่อนข้างเยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นหนังที่แบบว่าเอาเข้าไปฉายเฉยๆเราคือร่วมทุนด้วยกันเลยทีเนี้ยพอเราตัดเสร็จปุ๊บปลายปี สองพันสิบเก้า โควิดพอดีประมาณ สอง ปีกว่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีเอ่อ process ของหนังที่ที่ถูกรอการเซ็นเซอร์นิดนึงอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยจะต้องแบบเตรียมเอกสารเพื่อที่จะส่งเซ็นเซอร์ชิปให้ผ่านในจีนจะฉายได้อะไรเงี้ยค่ะ
ผ่านไปได้ด้วยดี
ได้ผ่านเรียบร้อยค่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวรอ timing ที่ดีนะคะจากทางฝั่งจีนค่ะ
ไม่ได้มีเรื่องอะไรต้องกังวลใช่ไหมพี่ตองมันก็ดูไม่ใช่แบบไม่ใช่เรื่องที่ทางจีน
ไม่ไม่ได้กังวลจริงๆตอนนี้ทาง
ยื่นปกติ
อ่าตอนนี้เราจริงๆแล้วเราได้ผ่านเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราแค่รอ timing เฉยๆค่ะ
พี่หมึกพี่หมึกพี่หมึกนะพี่หมึกกัน
มาน้อยแต่มานะ
ผมชอบออกน้อยๆฮะแต่จัดเต็มเสมอครับ มาน้อยแต่จัดเต็มเสมอฝากด้วยนะครับ
ห้ามพลาดใช่ไหมคะฉากที่บอกที่ห้ามพลาด
ฮาแน่นอนฮะฮาแน่นอนฮะรับรอง
พลาดได้ไหมพลาดได้ไหมฉากนั้น
อย่าอย่าเผลอหลับ ออกมาแป๊บนึง ฝาก
พี่โมดพี่โมดครับ
อ๋อครับ
ครับเหมือนเดิมก็เป็น เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจในการ รับงานแสดงครับผมก็ได้ร่วมงานกับนักแสดงซุปเปอร์สตาร์ชาวจีนครับผมก็เป็นเกียรติของวงตระกูลมากครับผมฝากไปด้วยครับ StartItUp วัยสตาร์ทน็อนสต็อปครับ
ครับ
เชิญชวน
อ๋อโอเค ก็อยากเชิญชวนให้มาดูหนังไทยเรื่องนี้กันนะครับผมเชื่อว่า อย่างหนึ่งเลยที่ได้รับแน่ๆคือความบันเทิงนะครับ ส่วนนอกเหนือจากความบันเทิงก็อาจจะได้รับแรงบันดาลใจดีๆในเรื่องของการให้ลุกขึ้นสู้ต่อไปไม่ยอมแพ้ ครับผมก็อยากให้อย่าพลาดกันซึ่งมันผมเชื่อว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆฮะการเป็นเป็นหนังที่มีคนไทยและคนจีนแสดงร่วมกันแบบนี้ครับ ครับฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวยืนเดี๋ยวยืนชิดๆกันหน่อยนะครับ
อ่านนท์มาตรงกลาง
ครับเชิญครับ
อ๋อซ้อนไหมอ่าครับอ่ะมามามาซ้อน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 จ้ะ
ซ้อนซ้อนก็ได้ ซ้อนก็ได้
มามามา
เอาตรงนี้แหละ
ครับผม
ครับกล้องด้านหน้าครับผมได้เลยครับ
กล้องด้านบนครับกล้องด้านบนนะครับพี่น้องก็ถ่ายโบกมือนะครับ
ด้านบนนะฮะกล้องนี้นะฮะ ด้านบนนะครับพร้อมครับผมด้านข้างชิดเข้ามานิดนึงฮะนิดนึงฮะ
ปึ๊บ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 
ดีครับดีครับ โอเคครับผมพร้อมครับหนึ่งสองสามดีครับกดไลค์เข้าไปนะฮะหนึ่งสองสามกดเร็วดีครับเยี่ยมมาฮะคล้ายๆมาฮะสู้ๆครับดีครับผมเยี่ยมๆดีครับหนึ่งสองสามขอเสียงไปเลย
เย้
โอเคครับกล้องด้านหน้าเชิญเลยนะฮะกล้องไหนเชิญเลยนะครับผม
กล้องพิยาครับกล้องพิยาครับ
กล้อง พี อาร์ นะฮะอ่า
กล้องพิยาครับพิยาครับกล้องพิยาครับ กล้องนี้นั่งนั่งอยู่ข้างหน้านะครับ กล้องพี่ธงครับฝั่งซ้ายมือนี่ครับผมฝั่งซ้ายมือนี่ครับ เรียบร้อยครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
โจ๊ก